ครับมื้อนี้ลุงสงัดสิ มาเฮ็ดถ่านในมื้อนี้ ใส่ไม้ยูคา ที่ม้างออกจากคอกไก่นะครับ ไม้ยูคาที่ม้างออกจากคอกไก่ มาเฮ็ด ถ่านนะครับมาเฮ็ดถ่าน นี่ครับมาเฮ็ดถ่าน หมู่ใหญ่ก็เสียถ่าน เผาเฮ็ดถ่านแม่หมู่ใหญ่ เนี่ย ก็สิได้ประมาณเตาหนึ่งเนี่ย ครับเนี่ย อันนี้หมู่น้อยผมก็เฮ็ดเป็นฟืนกองไว้เสีย แล้วก็สิเอาใส่ กระสอบไว้แต่ว่า มีหมดมาเพิ่นมากินปวกผมเอาสั้นไว้ข้างกกม่วงเนี่ย สั้นแบบ ปวกเข้ามาเลยมีมดแดงส้ม เพิ่นมากินปวก ก็สิรอให้เพิ่นกินปวกซะก่อนพุ่นล่ะจั่งสิได้ ขนย้าย ออกจากพื้นที่ ก็สิเก็บไปใส่กระสอบมัดปากไว้ถ้าใส่ยามฝนครับ นี่ อันนี้ก็มาออกจากคอกไก่ครับหม่องผมนั่งอยู่นี่เป็นคอกไก่เด้นี่ นั่นก็คอกไก่นี่คอกไก่นี่ คอกไก่อันนี้เป็นกันหน้างานข้าวเจ้าครับเนี่ย เป็นคอกไก่ เก่าแล้วก็มาออกมา แต่กี้มีไก่หลายเด้ครับไก่บ้านเฮานี่ล่ะ ที่ก็ เพิ่นมาซื้อไปแหน่ขายไปนำแหน่ เพราะส่วนมากก็ คันเลี้ยงใหญ่แล้วเพิ่นก็มาซื้อเอาเนาะครับ ขายกิโลละ100พุ่นเด้ผม ขายกิโล100ว่าไงตัวละ100ตัวละ100ไหม คันเฮ็ดให้เพิ่นพร้อมนี่ก็คิด130เพราะว่าต้องมีค่ามือ30แต่ถ้าเพิ่นบ่ ให้เฮ็ดเอง เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเองไหมคันเพิ่นซื้อไปแล้ว ให้ผมเฮ็ดผมก็คิด130จังซี้แหม ต่อโตเด้นี่เพราะมันไก่ก็ประมาณกิโลหนึ่งตีไว้กิโลหนึ่ง ค่าแปรรูปไก่นะอีก30 บาท ครับ ฟืน ถ้าไปใส่ยามฝนไม้ยูคาเด้อครับไม้ยูคาเนี่ย เป็นแหนง แค่สิเบิ่งกันหมด ให้เบิ่งหมดเพิ่นมาจ่อปวกนำ มดแดงส้มไหม อันนี้ ปีนี้ผมบ่ได้กินไข่เพิ่นเด้ปีเนี้ยไข่บ่ดีกูเที่ยได้กินไข่ดีดีไข่มดแดง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะอาหารชั้นสูง อาหารชั้นสูง ครับ แดดเนี่ยแดดโอ้มื้อนี้ว่าบ่มีฝนเด้อเบิ่งเนาะท้องฟ้าเด้อพุ่นน่ะ บ่มีฝนเลย แดดตอนนี้นั่งอยู่ฮ่มม่วง ต้นม่วงผมปลูกหลายต้นเลยนี่ อันนี้บักม่วงมันไหม ต้นบักม่วงมันนี่ พุ่นลูกน้อง หน่วยราคาแต่ว่า แพนด้าไปทางในพุ่นแพนด้าอยู่รถทางในพุ่นล่ะ แพนด้าอยู่รถ มื้อนี้ออกมานั่งอุ้ยมานอนเฝ้าลูกพี่เลย นอนเฝ้าเสือนอนกิน เนี่ยครับ ก็สิใส่กระสอบมัดอย่างดีพุ่นล่ะแต่ว่า มันมีปวกคุณมดแดงไฟเอ้ยมดแดงส้มเพิ่นก็มากิน ครับอันนี้ก็สร้างธรรมชาติธรรมชาติบำบัดธรรมชาติสร้างมา ครับมีเกิดแก่เก็บตายเวลานั้นมดเพิ่นก็ไปกินคือกัน โอเคนะครับครับ เนี่ย สิเฮ็ดทัน ครับขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ